นักเรียนหญิงจำนวน สี่สิบสี่ คนจาก Guildford High School ได้มาเยี่ยมชมวัดพระธรรมกายลอนดอนประเทศอังกฤษ โดยเจ้าหน้าที่กล่าวต้อนรับและแนะนำความเป็นมาของวัดพระธรรมกายลอนดอน ก่อนที่จะได้แบ่งนักเรียนเป็นสองกลุ่มตามชั้นเรียน เพื่อชมวัดและเข้าฐานการเรียนรู้เกี่ยวกับพระพุทธศาสนา จากนั้นเจ้าหน้าที่ได้แนะนำวิธีการกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ ซึ่งเป็นมารยาทชาวพุทธเบื้องต้น เมื่อพระอาจารย์เดินทางมาถึง นักเรียนก็ได้กราบพระอาจารย์ด้วยความกระตือรือร้น แบบเบญจางคประดิษฐ์ตามที่ได้ซักซ้อมมา ในโอกาสนี้พระอาจารย์ได้ให้หลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาคือ ทาน ศีล และภาวนา ก่อนที่เด็กๆจะได้ลองปฏิบัติการทำทานจริงด้วยการร่วมกันตักบาตร ซึ่งเด็กบางคนไม่ได้เตรียมของมาใส่บาตร แต่นำขนมที่ตนเองได้เตรียมมานำมาร่วมตักบาตรด้วย นับว่าเป็นภาพที่น่าประทับใจเป็นอย่างมาก ซึ่งกิจกรรมนี้ทำให้เด็กๆมีจิตใจที่ดีงาม รู้จักแบ่งปัน และได้ทำบุญกับพระภิกษุสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญค่ะ